วิธีหาเห็ดเผาะฝ้ายเด้อจ้ะ เวลาฝนตกเด้อจ้ะนี่ เพิ่นจะเป็นตาสีขาวๆ แนวนี้จ้ะ ขึ้นมา ฟูขึ้นมา เพิ่นจะไม่เหมือนเห็ดเผาะหนังนะคะ ที่เห็ดเผาะหนังเพิ่นจะเป็นเม็ดขึ้นมาเลย แต่ว่าเห็ดเผาะฝ้ายเพิ่นจะมีเส้นใย มีรากของเพิ่นหลายเนาะ หุ้มห่ออยู่ ก็เลยจะบ่เห็นชัดท่อเห็ดเผาะหนัง แต่ความแซ่บก็แล้วแต่ผู้มักจ้ะ คนก็มักเห็ดเผาะหนัง คนก็มักเห็ดเผาะฝ้าย อันนี้มักทั้งสองอย่างจ้ะ <laughs> อันใดมีให้เก็บเอาเบิด <laughs> นี่ เม็ดเป้งๆ เลย ต้องใช้เวลาคอยหานำจ้ะ เพราะว่ากอหญ้าเพิ่นหลาย ต้องไปหานำที่ว่าเพิ่นเป็นซากที่ว่าเพิ่นเคยเกิดปีที่แล้วจ้ะ มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะแตกออกแล้วเชื้อเขาจะออกมา เขาก็จะเป็นดอกในปีถัดไป คือสปอร์ของเขาก็จะไหลไปตามน้ำล่ะค่ะ ตกหม่องใดก็เกิดหม่องนั้นจ้ะ เห็ดเผาะฝ้ายของเรานะคะ วันนี้เก็บเห็ดเผาะฝ้ายเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะหนังบ่ทันพ้อจ้ะ มีอะไรก็เอาไว้ก่อน นี่จ้ะ เห็ดเผาะฝ้ายจ้า เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผาะฝ้ายนี่จ้ะ จิ้มเอาเลย สังเกตก็บ่เห็นเด้ บางเทื่อซ่อนอยู่นำกอหญ้าพี่น้อง บางคนเขาหาแบบเก่ง <laughs> เขาส่วนเบิด เอาเสียมเอาหยังมาส่วน แม่งเบิดหม่องใดก็ได้ มีบ่มีซั่วไปทั่ว เฮาบ่มีแฮงที่จะเฮ็ดปานนั้นหรอกพี่น้อง ได้เก็บแค่นี้ก็ดีแล้ว หาไปทีละดอกสองดอกนี่แหละ มีโชควาสนาเราก็จะเห็นต่อๆ กันไปโดยไม่ต้องขุดต้องค้นให้มันยากลำบากเนาะ <laughs> ถนอมแฮงไว้ เมื่อยอยู่เด้อ มื้อวานนี่ก็ไปเคลียร์เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนัง เฮาต้องเคลียร์หาจ้ะ เพิ่นปกใบไม้ ปกหน่วยเพิ่นไว้ เคลียร์ก็เห็นไปเรื่อยๆ ก็เลยเคลียร์ไปเรื่อย ก็เลยเปลืองแฮงเลยพี่น้อง มาเก็บเห็ดเผาะฝ้ายกันต่อพี่น้อง เป็นแตกเป็นโพนโคตรๆ อยู่นี่ ขึ้นเป็นโคนเลยเด้อจ้ะนี่ อ๋อ สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก อ๋อ มีแต่ดอกใหญ่ๆ หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก ก็ดอกน้อยๆ พี่น้อง ขึ้นเป็นโพนอยู่ เห็ดเผาะฝ้ายเด้อจ้ะนี่ เกือบเป็นมาบ่ทัน เพิ่นใกล้แก่แล้วเนาะจ้ะ นี่ จั่งซี้ล่ะ อยากเอามีดเขี่ยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสิบาด โอ้ย เน่าถิ่มก็มีพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย แต่เสียดาย โพนเป็นโพนขึ้นมา มันอิหยังนี่พี่น้อง แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ บ่นี่ ป๊าด เห็ดเผาะฝ้ายนะคะ ปัด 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 ป๊าด สิฮ้องเพลงหยังอีกแล้วค่ะพี่น้อง พุ่น แหม เก็บสิคะ รออะไร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บางหันได้แปด ตัวนี้ได้เก้าพี่น้อง บักใหญ่ 5 เมตรก็สิกำมือ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ แต่ก่อนมาหาเพิ่นกำลังแตกเนาะ เลยเว้นไป 3-4 มื้อเท่านั้นเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิเฒ่าถิ่ม โอ้ เสียดาย เก็บเป็นไฟลามทุ่ง เสียดายดี อ๋อ นี่ก็โพนหนึ่ง อ๋อ ดอกเห็ดเนาะ นี่ล่ะ เห็ดเผาะนะคะ จะเป็นเห็ดเผาะฝ้ายค่ะ อ๋อ ดอก สี่ดอก เต็มกำมือ โพดโพ โอ้ เป็นโพนเป็นโพนเลย มันบ่ได้มาหาหลายมื้อเนาะ เสียดายเด้ มันก็เวียนกันไปค่ะ มันหลายป่า เวียนไปเวียนมาก็มาป่าเก่า ตามสิมาฮอดป่าเก่าเพิ่นเฒ่าแล้ว <laughs> เสียดายเด้ แต่ก็ยังพอกินได้อยู่จ้ะ เห็ดเผาะฝ้ายเนาะ เนื้อข้างในเพิ่นยังสีขาวๆ อยู่ก็กินได้จ้ะ เห็ดเผาะฝ้ายที่เราหามานะคะ ก็ไม่เยอะแต่ก็ได้พอแกงอยู่จ้ะ มีแต่เม็ดใหญ่ๆ เป่งๆ เนี่ย เอาแม่นลูกชิ้นปลาพี่น้อง <laughs> เม็ดใหญ่บ่รู้ เฮาก็มาขูดดินออกนะจ๊ะ เห็ดเผาะฝ้ายนะคะ นี่ เม็ดใหญ่ๆ เป้งๆ แล้วก็จะมาทำเมนูอะไรกินก็คอยชมกันนะคะ เห็ดเผาะฝ้ายที่เฮาหามาจ้า นี่จ้ะ